Fujinon GF ห้าสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด R WR ตัวนี้นะครับ เป็นเลนส์ normal ที่มีทางยาวโฟกัสเท่ากับเส้นทแยงมุมของเซ็นเซอร์พอดี จึงให้มุมมองที่สวยมากนะครับ จุดเด่นคือจุดโฟกัสเนี่ย มันจะคมแบบเดียวกับตัว หนึ่งร้อยสิบ เอฟ สอง เลยนะครับ แต่ให้ฉากหลังที่ละมุน bokeh หมุนวนแบบครีมมากๆนะครับสามารถเอาไปใช้งานได้ในทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็น Portrait Landscape หรือแนว street นะครับ เหมาะการเป็นเลนส์ที่จะติดตัวกล้องไปไหนมาไหน ผมได้ลองเอาเลนส์ Fujinon GF ห้าสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด R WR ตัวนี้เนี่ย ไปทดสอบร่วมกับตัว FUJIFILM GFX ร้อย Mark ทู นะครับ ได้ภาพที่ดีขนาดไหนใช้งานเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ Fujinon GF ห้าสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด R WR เนี่ยเป็นเลนส์ที่มีทางยาวโฟกัสเทียบเท่ากับเส้นทแยงมุมของเซ็นเซอร์นะครับ เป็นเลนส์ normal ตามอุดมคติของพื้นฐานการถ่ายภาพเลย ถ้าดูเลนส์ช่วง normal ของ FUJIFILM GFX ตอนนี้เนี่ยจะมีให้เลือกใช้อยู่ สาม ตัวนะครับ ก็คือ GF ห้าสิบ มิล เอฟ สามจุดห้า ที่เน้นตัวเล็กเบา พกพาสะดวกสำหรับการเดินทาง แต่ช่องรับแสงเนี่ยมันแคบไปนิดนะครับสำหรับคนที่อยากละลายฉากหลังมี GF หกสิบสาม มิล เอฟ สองจุดแปด เป็นเลนส์ตัวแรกที่ออกมานะครับ ระบบการทำงานโดยเฉพาะโฟกัสเนี่ยมันก็อาจจะล้าหลังไปหน่อยสำหรับปัจจุบัน ตอนนี้มี Fujinon GF ห้าสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด R WR มาเสริมทัพอีกเนี่ยก็น่าจะลงตัวที่สุดในทุกๆด้านละ ตัวเลนส์ Fujinon GF ห้าสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด R WR เนี่ยมีการออกแบบที่เรียบง่ายนะครับตามสไตล์ของ Fujinon GF ขนาดอวบๆเต็มไม้เต็มมือ เส้นผ่าศูนย์กลาง เก้าสิบสี่จุดเจ็ด สูง เก้าสิบเก้าจุดสาม มิลนะครับ น้ำหนักเนี่ย เจ็ดร้อยแปดสิบ กรัม ใช้ฟิลเตอร์ขนาด เจ็ดสิบเจ็ด มิล กระบอกเลนส์เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ มีซีลป้องกันความชื้นและฝุ่นละอองเกรดโปร มีวงแหวนปรับความชัดหุ้มยางให้หมุนได้สะดวก วงแหวนปรับช่องรับแสงปรับได้ตั้งแต่ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด ถึง ยี่สิบสอง แบ่งขั้นละ หนึ่งส่วนสาม stop เนื้อเลนส์เนี่ยใสกริบเลยนะครับ coat สวยมาก มี hood มาให้ครบครับ โครงสร้างใช้ชิ้นเลนส์ สิบสี่ ชิ้นแบ่งเป็น สิบ กลุ่มนะครับ มีชิ้นเลนส์แก้ความคาดทรงคม Aspherical แก้ว สอง ชิ้น แล้วก็ อี ดี แก้ความคาดสีอีก สอง ชิ้น ม่านช่องรับแสงเนี่ย สิบเอ็ด ใบ ให้ bokeh เป็นทรงกลมในช่วงช่องรับแสงกว้างจนถึงปานกลางนะครับ การโฟกัสใช้มอเตอร์ ดี ซี แบบใหม่ที่กำลังสูง ทำให้โฟกัสได้รวดเร็วนุ่มนวลแล้วก็ขนาดกระทัดรัด ระยะชัดใกล้สุดทำได้ ห้าสิบ เซนนะครับ มุมการรับภาพอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดเก้า องศา ผมทดสอบเลนส์ Fujinon GF ห้าสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด R WR กับชาร์จที่ช่องรับแสง หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ภาพเนี่ยจะมีความคมชัดทั้งระนาบ ความคมรายละเอียดทำได้ดีมากทั้งส่วนกลางแล้วก็สุดขอบภาพนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มีเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็คืออาการฟุ้งจาก astigmatism นะครับ ซึ่งอันเนี้ย Fujinon ตั้งใจใส่เข้าไปนะครับ เพื่อให้ bokeh ของภาพเนี่ยเกิดการหมุนวน แล้วมันจะทำให้ฉากหลังที่ละลายเนี่ยมีความละมุนกว่าปกติ ที่ช่องรับแสง เอฟ สอง เนี่ยความคมจะเพิ่มขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับ ที่ สองจุดแปด อาการ astigmatism จะเริ่มหายนะครับ ภาพมันจะคมกริบและอาการฟุ้ง จนถึง เอฟ ห้าจุดหก ภาพจะคมชัดสูงสุดนะครับ ที่ เอฟ แปด เนี่ยยังคมชัดมากนะครับ และ drop ลงเล็กน้อยที่ เอฟ สิบเอ็ด ส่วน สิบหก มีอาการฟุ้งจาก diffraction เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ ยี่สิบสอง เนี่ยภาพฟุ้งค่อนข้างมาก อันนี้ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ละ หากจะใช้เลนส์ Fujinon GF ห้าสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด R WR เนี่ยถ่ายภาพบุคคลเพื่อเน้น bokeh เน้นความละมุนของฉากหลัง แนะนำให้ใช้ตั้งแต่ หนึ่งจุดเจ็ด ถึง สองจุดแปด นะครับ แต่ถ้าใช้ถ่ายเพื่อ landscape เน้นคมกิบกิบไม่มีอาการฟุ้งของส่วนสว่างของฉากหลังเลยเนี่ยแนะนำให้ใช้ สี่ถึงสิบเอ็ด จะเหมาะสมที่สุด เมื่อดูภาพจาก raw file นะครับ อาการ distortion ของเลนส์มีน้อยมาก แล้วก็ถูกแก้ด้วย lens correction ไปหมด เช่นเดียวกับความคลาดสีนะครับ chromatic aberration แทบจะไม่เห็นใน raw file เลย แล้วก็ถูกแก้หายเกลี้ยงใน JPEG หมดนะครับ เลนส์สามารถควบคุมแสง flare ได้ดีมาก ไม่ต้องกังวลใจในการใช้งานภาคสนามเลย ความเร็วในการโฟกัสในระบบอัตโนมัตินะครับทำได้เร็วพอสมควร แต่ว่าไม่ได้เร็วปรี๊ดๆแบบ GF สองร้อยห้าสิบ เอฟ สี่ หรือว่า GF หนึ่งร้อยสิบ เอฟ สอง นะครับ อยู่ในระดับที่เอาไปถ่ายภาพบุคคลเคลื่อนไหวได้สบายๆ ภาพแนว street ไม่มีปัญหา ภาพ wedding สบายมาก แต่ถ้าเอาไปถ่าย action ในระยะประชิดเนี่ยมันอาจจะโฟกัสไม่ทันนะครับ ความแม่นยำในการโฟกัสสูงมากไม่มีปัญหาเรื่องหลุดโฟกัสเลย ส่วนในสภาพแสงน้อยมากๆเนี่ยสามารถโฟกัสได้ดีแล้วก็แม่นยำนะครับ การทำงานในระบบ Face Detection ทำได้ดีไม่มีปัญหาด้วยเช่นกัน โฟกัสที่ตาเข้าเป๊ะๆทุกภาพ ส่วน bokeh เนี่ยทำได้นุ่มละมุนนะครับ ดวงอาจจะไม่ใหญ่มากอย่าง หนึ่งร้อยสิบ เอฟ สอง นะฮะ แล้วก็มีความสะอาดตา ผมได้ทดลองใช้งานเลนส์ GF ห้าสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด หลายครั้งนะครับ เอาไปถ่ายภาพที่เกาะช้างที่ทริปเชียงใหม่นะครับ ได้ลองใช้งานกับ GFX ร้อย แล้วก็ GFX ร้อย Mark สอง ซึ่งเชื่อว่าหลายคนที่อยากได้เลนส์ตัวนี้เนี่ยจะเอาไปติดกล้องนะครับ เป็นเลนส์มาตรฐาน ซึ่งจะจะถ่ายภาพหลายๆแนวอยู่แล้ว ภาพชุดแรกเนี่ยเป็นภาพที่ถ่ายกุ้งตอนไปเที่ยวน้ำตกเทียรซูนะครับ ถ่ายภาพคนที่ขนาดประมาณ สองในสามหลวมๆนะครับ ที่ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ยเป็นอะไรที่ลงตัวมาก ภาพหน้าตรงหรือภาพหันข้างเนี่ยเมื่อโฟกัสที่ตานะครับ และถ่ายที่ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ย depth of field ของภาพเนี่ยมันจะไม่บางจนจมูกเบลอนะครับ มันทำให้คุม depth of field ได้ง่ายนะครับ คือชัดตั้งแต่จมูกจนถึงเกือบถึงหูเลย ฉากหลังก็เบลอสวยมีความละมุน ส่วนขาวจะฟุ้งนิดๆจากการออกแบบให้เกิด astigmatism ที่ช่องรับแสงกว้างของ Fujinon นะครับ เมื่อดูฉากหลังที่ภาพขนาดใหญ่เนี่ยจะเห็นความเบลอละลายสวยเลยไม่มากไม่น้อยเกินไป เมื่อถ่ายภาพที่ช่องรับแสงแคบลงมานิดนะฮะอย่าง สองจุดแปด ซึ่งผมเชื่อว่าใครหลายคนกลัวว่าฉากหลังมันจะไม่ละลายนะครับ หากมองภาพเล็กๆ อย่างจอหลังกล้องหรือบนมือถือเนี่ยฉากหลังมันจะไม่ละลายเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะเราดูภาพที่ขนาดเล็กมาก แต่ถ้ามองจากจอคอมใหญ่ๆหน่อย มองจากโน้ตแพดนะครับ จะเห็นได้เลยว่าที่ เอฟ สองจุดแปด ถ่ายคนเต็มตัวที่ระยะไกลออกมาประมาณ สี่ห้า เมตรเนี่ยฉากหลังยังละลายสวยเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้สำคัญในการคุม Depth of Field นะ เวลาดูฉากหลังต้องดูที่ขนาดภาพที่ใช้งานหรือที่จอใหญ่เป็นหลักนะครับ ดูจอเล็กๆเนี่ยมันจะโดนขนาดภาพหลอกเอา ลองถ่ายภาพประมาณ สองในสาม หลวมๆที่ เอฟ สอง นะครับ แบบที่แบบเนี่ยยืนชิดฉากหลังนะครับ ซึ่งปกติยืนชิดแบบนี้ฉากหลังมันจะชัดเท่าๆกับตัวแบบเลยฮะ แต่ด้วยความเป็นกล้อง Medium Format หนึ่งร้อยสอง ล้านพิกเซลเนี่ยฉากหลังมันยังสามารถเบลอได้นะครับ ซึ่งอันนี้กุ้งไม่แต่งหน้านะครับ แล้วก็มีการใช้โหมด Smooth Skin Effect ส่วนผิวหน้าจะเนียนขึ้นเล็กน้อย แต่ยังความคมเอาไว้ครบถ้วนนะครับ ผมนี่ชัดๆ เห็นเป็นเส้นเป๊ะเลย ลองดูภาพที่ช่องรับแสงปานกลางระยะไกลบ้างนะครับ ที่ เอฟ สี่จุดห้า เป็นช่องรับแสงที่ให้ภาพคม แล้วก็ไม่มีผลจาก Astigmatism แล้ว เมื่อขยายภาพจะเห็นความคมของเลนส์ Fujinon GF ห้าสิบห้า มิลลิเมตร หนึ่งจุดเจ็ด อาร์ ดับเบิลยู อาร์ แบบเต็มๆนะครับ ลายปูน อิฐ ไม้ ริ้วสีเนี่ยคมชัดเจนมากนะครับ รายละเอียดยิบเลย ส่วนคนเนี่ยแม้จะถ่ายไกลมากเราก็ยังเห็นรายละเอียดได้ชัดนะครับ ทั้งผมนาฬิกาเสื้อหมวกที่ขอบภาพนะครับ บริเวณหลังคาก็ยังเห็นตะปูยึด เห็น ซีลยางที่บนตะปูได้อย่างชัดเจนเลย ภาพนี้อยากให้ดูส่วนที่แสงลอดออกมาจากแผ่นไม้นะครับ เราจะเห็นว่าไม่มีความคลาดสีและไม่มีอาการฟุ้งออกมาเลยนะครับ ผนังลายไม้อิฐแบบคมเป๊ะมาก ลองดูภาพครึ่งตัวหลวมๆนะครับ ที่ เอฟ สอง เนี่ยจะเห็นความชัดของผิวมากขึ้น ถ้าใครอยากให้ผิวเนียนเรียบเอาไปแต่งต่ออันนี้สบายนะครับ ตามีความชัด จมูกชัด ทิ้งฉากหลังที่อยู่ไกลๆให้ละลายได้นะครับ ไม่มากจนมองไม่รู้ว่าข้างหลังเป็นอะไร ไม่น้อยจนไปรบกวนแบบลงตัวมาก ภาพอีกชุดผมถ่ายกุ้งที่วัดดอยพระยานตรงเสาสีแดงนะครับแสงค่อนข้างน้อยเพราะฝนกำลังจะตกแล้วผมก็เปิดระบบกันสั่นที่ตัวกล้องกันภาพสั่นเอาไว้หน่อยนะฮะมุมภาพตรงนี้เนี่ยตอนแรกก็แบบเอา tele มันก็เสาแน่นไปพอเอาเลนส์วายเสาก็หลวมไปนะครับจบลงที่เลนส์ตัว ห้าสิบห้า หนึ่งจุดเจ็ด ฉากหลังละลายสวยนะครับเปิด Face Detection โฟกัสเข้าตาเป๊ะ อีกชุดเป็นภาพช่วงโพเพลที่ดอยพระยานเช่นกันนะครับผมให้กุ้งถือตะเกียงให้แสงเข้าหน้ามันจะได้เด่นออกมาจากความมืดนะฮะถ่ายภาพที่ระยะห่างเนี่ยประมาณ สิบ เมตร ที่ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับใช้ ไอ เอส โอ แปดสิบ ถ่ายที่ หนึ่งส่วนแปด วินาทีนะครับเปิดกันสั่นช่วยเมื่อขยายภาพจะเห็นว่าตัวแบบเนี่ยโดดเด่นออกจากฉากหลัง องค์พระแล้วก็บันไดเนี่ยยังละลายอยู่พอสมควรไล่ระดับได้ดีมากนะครับเลนส์คุม flare ดีมากไม่มีแสงฟุ้งจากตะเกียงหรือภาพสะท้อนภาพหลอนของตะเกียงเลยส่วนเงามืดดึงขึ้นมาได้สบายๆซึ่งอันนี้เป็นข้อดีของเลนส์ช่องรับแสงกว้างที่มีโค้ดผิวที่ดี มาที่บ้านรักไทยแม่ฮ่องสอนนิดนึงครับ ช่วงเดินเล่นที่ริมอ่างน้ำผมเอา GFX ร้อย Mark สอง เนี่ยติดเลนส์ ห้าสิบห้า หนึ่งจุดเจ็ด เดินถ่ายภาพเล่นนะครับแสงเงาช่วงนั้นไม่ดีเลยว่าฝนกำลังตกเลยมุดเข้าไปที่ร้านอาหารของรีวายรักไทยนะครับเขาแขวนโคมประดับเอาไว้ ผมให้กุ้งเนี่ยไปนั่งติดโคม แล้วก็ใช้โคมเป็นเส้นมันสายตานะครับ เปิดกันสั่นถ่ายที่หนึ่งส่วนห้าสิบ วินาที เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ เปิด Eye Detection โฟกัสเข้าตาเป๊ะนะครับ แต่กุ้งมีอาจจะมีไหวนิดๆนะครับว่าตัวนั่งไม่ค่อยนิ่ง บรรยากาศของแสงเงาเดี๋ยวได้เลยนะครับ มุมนี้เนี่ยใช้ tele มากไปก็ไม่ได้เส้นของโคมแล้วก็มานั่งนะกว้างไปมันก็ไม่เด่นนะครับ ฉากหลังก็รบกวนอีก ตัว ห้าสิบห้า หนึ่งจุดเจ็ด นี่คือลงตัวเป็นเลนส์ติดกล้องเดินเที่ยวเนี่ยกำลังเหมาะเลยครับ แวะไปถ่ายภาพที่ปางมะผ้ากินกาแฟชมสายฝนนะครับ ใช้แสงจากหน้าต่างถ่ายเข้ามาได้บรรยากาศมืดๆฝนกำลังตกนะครับ แต่ตัวแบบเนี่ยยังดูเด่นได้นะครับ ฉากหลังเบลอๆไม่มากไม่น้อย ช่วยให้เห็นสภาพแวดล้อมเล่าเรื่องราวรอบๆตัวแบบได้ บางทีเนี่ยฉากหลังละลายเกินไปมันก็ไม่เล่าเรื่องอะไรนะครับเมื่อขยายภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงเราจะเห็นว่าฉากหลังมันเบลอเอาการนะครับ แม้จะเป็นภาพระยะไกลถ่ายที่ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด ก็ตาม ไปที่โรงบ่มยาเก่านะครับ แสงที่ตกหน้ากุ้งเนี่ยมันไม่ค่อยเสมอนะครับ ปกติเจอแบบนี้เนี่ยส่วนสว่างจะจ้าเป็นดวงเลย ส่วนดำมากก็แบบดำหายไปเลย ดึงส่วนสว่างกลับมาไล่โทนยังเนียนอยู่มากนะครับ ดึงส่วนดำขึ้นมาสามารถแก้ contrast ได้สบายๆนะครับ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะกล้อง FUJIFILM GFX ร้อย Mark สอง อีกส่วนหนึ่งก็คือคุณภาพของเลนส์โดยเฉพาะ Anti Reflection Coating ที่คุมแสง flare ได้อยู่หมัด เรามาดูภาพที่ฉากหลังมันโคตรรกกันบ้างนะครับ ผมถ่ายภาพที่ทางเดินในป่าชายเลน ซึ่งฉากหลังมันรกมาก ซึ่งลักษณะนี้ต้องใช้เลนส์ที่ละลายหลังได้ดีนะครับ Fujinon GF ห้าสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด อาร์ ดับเบิลยู อาร์ เนี่ยให้ฉากหลังที่ละลายไม่มารบกวนตัวแบบเลย ในขณะที่มุมภาพเนี่ยมันยังบอกให้เรารู้ว่าเฮ้ยเราอยู่ที่ป่าชายเลนนะถ้าเราชอบถ่ายภาพบุคคลแบบมีฉากหลังเล่าเรื่องแต่ไม่รบกวนตัวแบบ ตัวแบบยังโดดเด่นนะครับ บอกเลยว่า Fujinon GF ห้าสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด อาร์ ดับเบิลยู อาร์ เนี่ยคือตัวจบจริงๆนะครับ ลองดูภาพที่กุ้งนั่งอยู่บนต้นโกงกางนะครับ แล้วฉากหลังรกๆ ฉากหลังเนี่ยมันจะกลายเป็น bokeh หมดนะครับ แต่ยังคงแสดงความเป็นต้นโกงกาง ถ้ามันละลายจนไม่รู้ว่าเป็นอะไร อันนี้เราถ่ายที่บ้านก็ได้ ไม่ต้องไปที่ป่าโกงกาง ภาพคนชุดสุดท้าย อันนี้ถ่ายที่งานเปิดตัว FUJIFILM GFX ร้อย Mark สอง ที่มอเตอร์กาลาดนะครับ อันนี้ถ่ายเล่นๆระหว่างรอเวลาเปิดงาน แสงธรรมชาติจากหน้าต่างนะครับ ใช้ GFX ร้อย โฟกัสทำได้เร็วว่องไวไม่อึดอัดนะครับ มอเตอร์โฟกัสทำงานได้ดีแม้ว่าจะอยู่บน body ของตัว GFX ร้อย หรือ GFX ห้าสิบ ก็ตามนะครับถ่ายที่ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งส่วนสามสิบ วินาทีเปิดกันสั่น โหมดสี Fujicolor เอ็น พี เอส หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ bokeh ดวงไฟด้านหลังเนี่ยไม่ได้ใหญ่โตนะครับ แต่ละลายสวย ถ้าชอบ bokeh โตๆนะครับ ต้องไป หนึ่งร้อยสิบ เอฟ สอง หรือไป สองร้อยห้าสิบ เอฟ สี่ เลยฮะ อันนี้ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับคนที่ต้องการ bokeh ใหญ่ๆ ตัว bokeh เนี่ยไม่ขึ้นลายเส้น Onion Ring นะครับ แสดงว่า Aspherical มีความเรียบเนียนมาก ลายเสื้อชัดมากนะครับ เห็นขนอ่อนที่ส่วนหน้าตรงที่ย้อนแสงเป็นเส้นๆเลย เปิด Smooth Skin Effect นะครับ ก็ทำให้ริ้วรอยหายไปได้ระดับหนึ่ง มาที่ภาพแนว landscape บ้างนะครับไม่ว่าเลนส์ตัวนี้มันจะไม่ได้กว้างแล้วก็ไม่ได้เจาะแคบนะครับแต่ยังสามารถถ่าย landscape ได้ดีอย่างภาพที่ป่าปงเปียงนะครับเป็นมุมที่ลงกับตัว ห้าสิบห้า หนึ่งจุดเจ็ด มากๆนะครับกว้างกว่านี้ก็รกไปเจาะแคบกว่านี้ก็ขาดส่วนเมฆเก็บไม่ได้นามีน้อยไปผมถ่ายภาพที่ระยะไกลนะครับตรงบ้านพักที่ เอฟ สิบเอ็ด ช่วงมีแสงสาดบางๆเข้ามาที่ทุ่งนานะครับลองขยายภาพที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะเห็นรายละเอียดต้นข้าวแบบนับต้นได้นะครับถ้าข้าวออกรวงนี่ก็นับเม็ดได้ที่ระยะไกลนะครับต้นข้าวยังชัดมากมันจะไม่ได้ติดกันเป็นปื้นสีนะครับคืออันนี้แบบรายละเอียดสุดทางมากมายเสียดายที่มันมีลมพัดเนี่ยฮะเลยใช้ Pixel Shift ไม่ได้ในสภาพที่แสงน้อยมากๆนะครับผมถ่ายกุ้งถือตะเกียงที่กลางทุ่งนาที่ หนึ่ง วินาที เอฟ ห้า ไอ เอส โอ สามร้อยยี่สิบ นะครับยังเก็บรายละเอียดได้ดีเยี่ยมมากซึ่งตรงนี้คือข้อดีของเลนส์ช่องรับแสงกว้างเวลาถ่ายภาพในสภาพแสงน้อยๆเนี่ยมันจะเก็บรายละเอียดได้ดีกว่านะครับ ภาพจุดชมวิวที่ดอยอินทนนท์นะครับสภาพแสงน้อยมากถ่ายที่ ยี่สิบห้า วินาที เอฟ แปด ไอ เอส โอ แปดสิบ นะครับเมื่อขยายภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเห็นใบไม้ต้นไม้ที่เขาที่ห่างไปเป็นร้อยเมตรนะครับยังชัดเป๊ะเลยต้นไม้ที่ดอยหัวเสือนี่ไม่รู้ห่างไปเป็นสิบกิโลนะครับ เรามาที่สะพานปลาเก่าที่เกาะช้างนะครับใช้ฟิลเตอร์ เอช วาย เปิดรับแสง หกสิบ วินาที เอฟ สิบเอ็ด ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย ภาพมุมนี้เนี่ยผมลองหลายรอบมากนะฮะ tele ก็แบบแคบไปเก็บไม่หมดเอ่อยี่สิบสามก็กว้างไป สี่สิบห้า ก็ยังกว้างไปเลยนะครับมุมกว้างเนี่ยแนวสะพานมันจะไม่สวยสุดท้ายเนี่ยมาจบที่ ห้าสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด อาร์ ดับเบิลยู อาร์ ตัวนี้นะครับพอช่วงกลางวันเมฆฝนมาเต็มผมก็เลยเอา ห้าสิบห้า มิลเนี่ยถ่ายเก็บเมฆไว้อีกชุดหนึ่งซึ่งมุมมันลงกับตัวนี้ตลอดเวลานะครับคือตาเนี่ยเห็นแบบไหนเนี่ยหยิบ ห้าสิบห้า หนึ่งจุดเจ็ด อาร์ ดับเบิลยู อาร์ ออกมานี่คือได้แบบนั้นนะครับคือถ้ามันไม่ไม่แบบระยะประชิดไปหรือว่าเดินเข้าใกล้ได้เดินออกห่างได้เลนส์ ห้าสิบห้า หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ยมันจะให้สัดส่วนภาพให้ perspective ให้ฉากหลังให้ฉากหน้าที่สวยมาก ส่วนภาพสุดท้ายเป็นน้ำตกแม่ละเมิงนะครับมุมภาพก็ลงตัวกับ Fujinon GF ห้าสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด อาร์ ดับเบิลยู อาร์ อีกนั่นแหละจริงๆนะครับเวลาเราถ่ายรูปเนี่ยถ้าเราสามารถเดินเข้าไปใกล้ได้ออกห่างได้เนี่ยการใช้เลนส์ normal นะฮะอย่าง Fujinon GF ห้าสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด อาร์ ดับเบิลยู อาร์ เนี่ยมันจะให้สัดส่วนฉากหน้าฉากหลัง perspective ที่แบบสวยงามมากนะครับเป็นเลนส์ที่บอกได้เลยว่าผมโคตรชอบมันเลย ในการใช้งานกับวิดีโอเนี่ยก็ทำได้ดีเช่นกันนะครับมุมภาพกำลังสวยขึ้น gimbal ถ่ายไม่ยากนะครับการโฟกัสในระบบ auto focus หลังจากที่อัปเดตเฟิร์มแวร์ล่าสุดไหลลื่นดีนะครับแล้วการโฟกัส manual ก็ทำได้ต่อเนื่องดีเช่นกัน ตอนนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเลนส์ Fujinon GF ห้าสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด อาร์ ดับเบิลยู อาร์ ตัวนี้เนี่ยเป็นเลนส์ตัวโปรดของผมพอๆกับตัว หนึ่งร้อยสิบ เอฟ สอง เลยคือมันให้จุดสนใจที่คมมากๆแล้วก็ยังให้ฉากหลังที่แบบละมุนเป็นครีมแบบ bokeh สวยมากนะครับเราสามารถถ่ายภาพได้ทุกแนวจริงๆเอาติดกล้องไว้เดินเที่ยวถ่ายภาพได้ทั้ง Portrait Landscape นะครับ Street มัน ต่างจากตัว หนึ่งร้อยสิบ ตรงที่ว่า เราสามารถที่จะเล่าเรื่องราวจากฉากหลังได้ เพราะว่าฉากหลังมันมีความกว้างกว่านะครับ มันก็จะเห็นอะไรมากกว่า แต่ด้วยความเป็น เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ย มันทำยังทำให้จุดสนใจเนี่ยมีความโดดเด่น ฉากหลังเนี่ยไม่มารบกวนนะครับ ถ้าเราต้องการเลนส์ตัวหนึ่งที่ไปเที่ยวกับเราได้ทุกที่ติดกระเป๋าของเราไว้เนี่ย ผมคิดว่าตัว GF ห้าสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด R WR ตัวนี้เนี่ย น่าจะเป็นคำตอบของคนที่อยากได้เลนส์ตัวเดียว แล้วเที่ยวรอบโลกนะครับ ไม่เปลี่ยนเลนส์ตัวนี้แหละ work มาก ต้องมีติดกระเป๋าครับ